วันนี้มาหาน้องแมวบ้านน้าไก่อีกแล้วนะคะ นี่พาแอดมินมาด้วย น้าไก่อยู่หรือเปล่า มาแล้ว
เชิญค่ะ
แม่เหรอคะลูก สวัสดีค่ะลูก ค่ะลูก โอ้ อ่ะปิดตู้ เจ้าตัวเล็ก มาให้พี่ถ่ายรูปเลยตัวเล็ก
เฮ้ยถ่ายรูปเลยจับมั่มนะคะน้องแอม
ว้ายน่ารักอ่ะ
ตัวนึงไปไหนไม่รู้ไปหลับไหนไม่รู้
อีกตัวหนึ่งไปไหนละ
อ๋อนี่ที่
ตัวนึงไปหลับไหนไม่รู้
เจ้านี่ไหมที่โด่งดัง
ใช่ตัวนี้แหละ ไปอยู่บ้านสวน เอ้ย ไปอยู่บ้านไร่แล้ว เป็นแมวบ้านไร่
ตัวนึงไปไหนไม่รู้ว่าสงสัยหลับค่ะ
ค่ะ อาหารพี่ซื้ออาหารมาให้แล้ว นี่พี่ท็อปซื้ออาหารมาให้แล้ว โอ้ทุกคนโหดูดิอย่างดื้อเลยว่ะ
มันจะโดนไฟพัดไหมนะ
ฮะ เอออันตรายจังเลย
ไม่กล้าปิดเลย
เฮ้ย อะไรลูก เดี๋ยวพี่หาบ้านให้ทุกคนเลยนะ น้องส้ม
นี่ค่ะ
มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห ดีดมาก ดีดมาก หาง ระวังมัน ตีมือนะลูก อือหือ ยั่วเยี้ย โอ้โห
จะมั่มไหมคะ
ได้เรื่องเลยค่ะ ได้เรื่อง อาหารให้นะคะ เนี่ยค่ะ มีอาหารเปียกของเด็ก ไม่รู้กินอย่างนี้ป่ะนะ กินได้ แล้วก็อันนี้เขาบอกว่า ทั้งลูกแมวแล้วก็แม่แมว แต่แอมว่าลูกแมวอาจจะยังไม่ค่อยเท่าไหร่ เนี่ยลูกแมวเดี๋ยวให้กินนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะ
โอ้อยากรู้อยากเห็น อยากรู้อยากเห็น
อันนี้เลย
โอ้โห
กำลังดื้อเลยค่ะ
ค่ะ โอ้เดี๋ยวพี่หาบ้านให้ทุกคนเลย ทุกคนเลย ทุกคนเลย
ไอ้ตะแกรงนะเอาไปทำกรงค่ะเอาทำกรงขังแม่เขาเอาให้เขาไปทำอยู่ค่ะ
ตะแกรง อ๋อทำกรงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เราไม่ได้เอากรงที่
ยังไม่ได้ไปเอาเลยน้องแอม
แยกคีรีอ่ะหรอ
ไม่มีรถไปเอากับเขาค่ะ
ไม่มีรถไปเอา โทรบอกเขายังคะ
ยังไม่ได้โทรเลยค่ะ
เผื่อว่าเขาแวะมาให้เขาเอามาให้ ไม่ต้องไปเอา
ค่ะ
เอาตะแกรงไปทำกรงเหรอ
ค่ะ
เพื่อว่าวันจะไป
เอาไปขังตัวนี้
เพื่อเวลาทำหมันเหรอคะ
ค่ะ
จะได้มีที่
ถ้าไม่ได้เปิดตรงนี้ไม่ออกหรอกค่ะน้องแอม เพราะเขารอดไม่ได้ค่ะค่ะ
โอเค ออกไม่ได้เนาะ
ค่ะ รอแค่ว่าแบบนั้นเฉย
โอ้ยคุณแม่ โดนแล้ว โดนทำหมันแล้ว
ๆวันนั้นเพิ่งไปฉีดยามาค่ะ
นะคะไปฉีดอะไรมาเอ่ย
ค่ะเขาต้องให้ฉีดยาก่อน 2 เข็ม
อ๋อ แล้วนี่อีกเมื่อไหร่ไปฉีดอีกอะคะ
อีกอาทิตย์หน้าค่ะ
โอเค
บอกให้เขาเร่งให้หน่อย <laughs> มันต้องฉีดยาค่ะร้านนี้ถ้าไม่ฉีดยาเขาไม่ให้ทำ
เป็นวัคซีนอะ
ค่ะ
วัคซีน เขาจะได้แข็งแรง ตัวนี้ชนินที่พาไปทำหมันผ่าเข้าไปแล้วเจอลูกต้องเย็บปิดกลับเหมือนเดิมเอามาส่ง
ลูกคือพรุ่งนี้
ใช่เจอว่าแบบมีน้องในมดลูกน้องมีเด็กอยู่อ่ะหมอบอกไปเลี้ยงหลานก่อน
น้องพี่ผาบรอหนูอยู่เมื่อกี้ค่ะพี่ผาบบอกว่าไปละเขาว่า
ล้อไปไหนแล้วอะไปธุระแล้วอ๋อเหรอ
ไปทำงานค่ะ นะ
ตัวนี้เป็น ผู้หญิงนะคะอันนี้น้องหางกุดน่ารักไหนดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อย โอ้โหสาวหวาน โอ้โห
อยู่กับตาแล้วเหรอลูก
น่ารัก
อยู่กับตาแล้วเหรอ
หาบ้านให้นะลูกนะ
เห็นนึกถึงเพื่อนๆนะรู้ไหมไปอยู่ที่ดีๆอากาศดีๆแล้วนะ
หาบ้านให้นะ อันนี้น้องอันนี้น้องเป็นผู้หญิงนะคะตรงนี้หางยาวเป็นสลิดลายอ่อนๆหางยาวหันหน้าดูหน่อยลูกโอเค โอเคโอ้โหอย่างดื้อเลยเอาลงไป เอ้ยยา
ชอบกัด
น้องส้มนะคะตอนนี้น้องส้มเป็นตัวผู้
ค่ะ
น้องจะหางคุดๆนิดนึงหางงอๆนิดหน่อยนี่นะ นี่น้องปลาส้ม
แล้วน้ามารับเมื่อไหร่เหรอคะ
ปลาส้ม อีกประมาณเดือนค่ะ น้องส้ม